กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับสองห้าคือเก่าพี่น้องไว้ลงคลิปสองเหมือนเนาะ <laughs> วันนี้เราจะไปใส่น้ำใส วันนี้เราสิพากันไปเก็บหอยพี่น้องหอยเชอรี่เนาะมันมีคลิปสุดท้ายแล้วพี่น้องที่ผาเบื่อกันเลยสิไปเก็บหอยมากินกับตำมะคุงเนาะกับน้องอาโปน้องอาโปก็แต่งตัวสมโจ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยน้องอาปู
ไปน้ำใส
ไข่บ่เทือนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อีแดง วันนี้เขา
ลูกหลานลูกเต้า
แต่งตัวไฮโซสิบรอนขี้ตมพี่น้อง
สาอาไข่บ่เทือนมื้อนี้ก็ได้เป็นมือกลองโปรดักชั่นให้สาวตีเพิ่นออกโรงเองมื้อนี้ แต่เฮาก็สิเก็บซอยเพิ่นอยู่ดอกวันเฮาปิดกล้องเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ถ่าย
พี่น้ำใส
ปลากูกำลังเป็นหลายๆนะหั่นติ
เอามาปิ่ง
สะอาเลี้ยงปลาแต่กำลังใหญ่พี่น้อง
ไปนะอากูนั่งเช้า
มาพี่น้ำใส
สีดำอีกแล้วนี่ อาหนามันก็ได้ไข่ใส่บ่หอย
ถ้าสิจ้ะ เอากระปูนะไปตำกินกับอันนี้เอาเฮียงหอยกับบ่มัก
แน่ยังได้อยู่กับปูหอยอันเบิด เอาเบิดไปใส่ไปไก่มาดิ
อิหยังสิเป็นหยัง
โอ้ย มันอยู่หน่อยๆก็เห็นกด
อุ้ยเซ็กซี่อีดิ เบิ่งเบิ่งเตียบเบิ่งเตียบผู้ย่างก่อน
ฮะ
เพราะว่าบ่เห็นหนัง
ใส่มันเก็บมันตี เก็บหอยพี่น้องเอ้ย ไปย่างย่างย่างไปกล้อง เลดพี่น้อง
นี่สิเด่นกล้องได้เช้า
เขาเคี้ยวทุ่มอยู่ดิเบ็ดพะนี่
เวทประคอง
พี่น้องเขายังมาใส่เบ็ดกบอาใส่เบ็ดกระสืออยู่บ่
ถือแต่
โอ้ย
นี่นี่นะ
บ่ถือ ใส่อยู่นี่บ่ถือ
อีน้ำใจ
เอากดนี่คอยดมนี่บ่
ก่อนคอยดมนี่บ่ น้ำใส่ลงเอาตีหันไว้
เออน้ำใส่ต้องเอาแม่เอื้อมาให้จะกินน้ำแล้วล่ะ
กูลงอยู่วะนี่อ่ะ น้ำใส่ลงไป ลงได้บ่นี่อ่ะ
บ่ผ่าลงเห็นกระปูจังลง
ห้อยนี่นะ อีน้ำใส่มันบ่ลงมาน้ำปูยังน้ำใส่ มาทางพี่ไหม
บ่พี่บักท้องเพิ่นมาหาพี่
น้อยลายอยู่ น้อยลายอยู่ก็บ่เก็บ
ได้กระปูกับปีมันคือบ่มีพ่อโต
ย่างสาๆนี่ติมือกล่องสิตกคณะ
ย่างถอยหลังเอาบ่ซั่นเฮ้ย
เอา
ย่างทางหน้า
ยังถอยหลังถอยหลังอยู่
ก็เห็นแต่หน้าเห็นแต่ก้นจ้ะแต่ว่า
ยังหามยังจ้าลายยังถอยหลังถอยหลัง
เราเป็นไรมึงไง นี่กระปูกระปูไป
ใช้ใช้
อีปูอีปูกูขั้นเน่เดี๋ยวนี่อ่ะ
ใช้
เอาเว้ย นี่ใส่ใส่เลย ใส่เลยอีปู
ปัวแน่
อีปู
เอาแม่ตีพอดีกินก็ตำบักหุ่ง
ว้าย กบกู พี่น้อง
เผยผ้ายังวะเขินยังวะสาวลาวมหาลัยมาหาหอย
อีน้ำใส่ตบกดกูอีมาหน่อยมึง
สาวมาละสาวลาวมหาลัยมาหาหอยนะพี่น้อง
พี่น้อง
สวยเลยล่ะ
หอยกับกระปูเนาะ
ดาวมหาลัย
ไว้เก็บที่หอยลายจ้ะ
ต้องเก็บที่แต่มึงเห็นเบาเป็นฮะ นี่อีปูอีตัวนี้อีปูอีตัวนี้
เห็นอีกเดี๋ยวบ่ ใช่ใช่ เออพอดีนะ
หัวมันไปพุ่นเด้ อีอ่าน
อ้อมคูบกับเขาเขาฮะ
ป้าตีอะไร ทุกสิ่งตัวเอง
พี่น้องเอ้ย เขาสิบาทมือบาทค้ากูบ่ได้ เก็บขนาดขั้นกัน คนกำลังสิค้ามาตากแดดอยู่เนาะ
ป้าดผ่องเป็นผ่องนะสาวกลางแดด
ป้าตีย่างเลย
เบิ้งน้ำใสห่างจังมืด เออ
ถ้าจะเอาไปกินกับตำมะคุ่งเนาะพี่น้อง หอย
น้ำใสพี
กับปู
มาเห็นเอือตี
นี่น้ำใส่มากูจะซื้อบุเก็ตหอย
เจ้าก็เก็ บซอยเอือตีไปติล่ะ
ไม่
หอยลายไอ้
เด้อตีเก็บโกดเลย เขาไม่ได้เก็บจำ
ไม่ลายเนาะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอยู่
บ่ให้ค่อยเก็บ
เก็บได้ตัวเองบ่เห็น
น้ำใสสบายดีพี่น้องนะวะป่าลูกนะวะ
เออย่างอีน้ำใจค่ะ
เจ้าอะอยากอายได้เนาะเจ้านี่
เก็บเอาหอยนะไปโอบให้กินหรอกมันบ่เห็นเสียตีน
หาปู
แต่ปูมันหายากมันบ่เห็นสัตว์เลย ไปไปสิ
มันจะมาหาอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่ว่ามันเป็นสูงเนอะ
โอ้ยเขาก็เริ่มงามแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าหมองน้ำได้นะ ไม่มีเนาะ
เขาอัดไปเบิดแล้วน้ำมันได้บ่ได้
อาทานแล้วเนาะ ใจโอ้โห หมูแดงไผ่คือได้ใช่ปะ
ใส่
เหลืออีปูสองตัว
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย แหลก ไปน้ำใสย่างย่างย่าง
เซ็กซี่อีเด้อคนเก็บหอย
เซ็กซี่เลดี้
โอ้ยตีบงามงามอยู่
ของ
งามสิ
กูพอดีเขากล่องผู้เดียว
โอ้ยเราดูร้ายพี่ละโอ้ยเอาขนาด
ย่างติ พี่น้องอย่าเบื่อเขาเด้อ
ตกคณะเลยพี่น้องเอ้ย
ออกแดดคือค้าใส่อยู่ในห่มลำลำ น้ำตื้นๆนะมองแล้วมีน้ำตื้นๆนี่กับปูอา ตอนหน้าเอ๋ยไปเก็บอันนั้นด้วย ก็เกษตรอ่ะ
ไป
ไม่ข้างดอก
เบียดไปทางนะ
ถ้ากระซ้ำมือเอง ไปไปไปย่างย่างย่าง มาทางสิ
โอ้ย
ย่างสิ ว่าโอยว่าโอยอยู่ น่ารักคนที่สี่ มันกินลงเด้อ เอาอีน้ำใสมากกะ
ใช้หลายๆเดี๋ยวว่าสตีบ
มีชีอยู่ นี่ดิ เดี๋ยวจะไปตำกินกับอันนั้นเนาะมาคุ้งพี่น้องปะ
แม่นมีบะคุงแล้วต้องมียามกินกับพี่น้อง
หากระปู กระปูเห็น
ปูอยู่ใส่ล่ะปู
ปูมันสีอยู่ใช่ทำไมบ่อยู่นี่
ปู
นี่นะ
สิไปเอาผักเกษตรบ้าง
ปูตีบอยู่ใส่
เอาผักเกษตรเนาะ พ่อไอ้เขาสั่น ต้มหอยจิ้มใส่จักหน่อย
ใช่ พอแล้ว
ไปไป สิตำดูอันจริงก่อน
ตามสภาพเกษตรแซ่บๆได้หันตีบ มีอีบ่หน่อไม้ต้ม
ไม่ยังจะหมด
บ่มีใครสิไปหาเพื่อนกูแฮงบ่ได้ไปหา
เต้นเลยนะไม่ไหนว่าตัว จัน ให้กูจะเอาจะไหน
ได้ยางไปทาง นี่สิ ระวังเหยียบน้ำจับเด้อ งูเหี่ยวเกี่ยวกระปอมนะ
หน้าไม่เยอะนะ
มึงใช้มึงมาอะไรอีกเหรอและเอามึงเนาะ
เดี๋ยวภาพตีบ
ไอ้ปีงมาจาก โทรศัพท์กูเสียแล้วนี่อ่าเลิกแล้วนี่อ่า
จะปีนเขาชี้ไฟ
อ้าวกูนี่กับปูใหญ่
ใช้ เอาอะไรอีบ่
เนี่ยทำใส่ปีงเขาฮีมึงบอก
เอาเร็วเด็กน้อยซุปนี่
เลิกประจักอ่า
เลิกดิบคออ่อนแน่น้องดอก
บ่เลิก
โอ๊ยไปเดี๋ยวอีปู โอ๊ยใช่เดี๋ยวใช่เดี๋ยวโอ๊ยบ่เห็นซ้ำ
จะสิได้
ตัวงามกับใหญ่เนาะ มันงามขุนบ่เห็นเนาะ จะเอาผ้ากระเสียก่อน
ผู้หน้าทางกลางผู้หน้าหน้าตีบ
กูอยากได้กับปูต้มยาไปใส่ดิ
ตีบเอาว่าดอกบัว
เออใส่
ใส่
มึงจะถีบกูอ่ะ
ตีบว่าดอกบัวใส่อีกนะ
อ่ะอีเนี่ยน้ำบักจับเออน้ำ
สามชิตัดนะคลิป
น้ำอย่าโยบ ไปย่างมาพูดอีก มีทางไปอยู่บ่
นี่มา
มึงใส่กูมาหมุนน้ำกูเนาะ
ระวังเหยียบน้ำบักจักเด้อ
กูอยากมาน้ำกู กูเดี๋ยวเอามึงเด้อสิบอก
อุ้ย
ตีบพี่ได้เหยาะแถวนี้มีแต่เหยาะใหญ่ตีบมาพี่ก่อนนะ
เอาก่อน นี่มันก็ไปเถอะมองนี่ พี่น้องสิว่าเนี่ยตอนประเด็นก็มาแต่งตัวเนี่ยนี่ ตอนออกข้างในแล้วมาแต่งตัวเซ็กซี่ น้ำหมักแก๊บเพื่อนหนุ่มไซ เสียไปจะได้อ่ะ
นี่ได้นี่ มึง
ถือ หวดกดบ่ได้
โอ
ห่วยห่วย้ห่วยขึ้นมาเลิกแผล
ยข่อยอยากให้สาวลาวมาหาได้กินนู่นหันเด้
ปีจับกูนี่กูหายได้อ่ะ
บ่มีน้ำใช้แนวนี้ว่าสิมีปี
โอ้ย อู้เลิกเลิก
ปีนหนาวเว้ยค่ะ
พี่น้อง มีแต่ผู้อยากนะผู้ห้ามมีแต่กู
ให้ท่านจะได้กลัว
ปีนหนาวมาขอกำลังใจกับพี่น้องนะตี้ พ่อแม่พี่น้อง
บักจับจ้ะ
โอ้ยหีพลัง
นี่
<laughs> เกือบโต
โอ้สีพลัง
มันมือดู พ่อไป พ่อไปนะกูหยาดมาดิ ไปพ่อเดี๋ยวนะ
ไปพ่อแหละไปย่างออกไปทางปลาดาวน้ำใสออก
ไปออกคำไซ อุ้ยฮอน
จะนี่ไม่จะบัง
อินดีมีแต่บางข่อย
ไปไปไปจุนี่เมื่อย่างไอ้คำไซพุ่น
คลิปนี้สระบุญบุญบ้ายนะพี่น้อง
ย่าง รักกันมาก่อนเธอ เธอก็
บ้ามันคนละคนนี่เอง
เธอ กล้วยอ่ะ สิสะ
เล่นใหม่บ้าง
โอ้
อ้าวคุณได้ยินเสียงเพลง
ค่ะ
มีเตือนโทรศัพท์มั้ย
พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์สิตายไปได้กับผู้มันบ่มีอีกซีดบ่
เฮาสิอันนั้นเนาะพี่น้องเฮาสิตำกับบักคุงสติเพิ่นก็ได้เล่น TikTok ค่ะ
รักกันมาก่อนเธอ
อันนี้ให้มัน ซอยบักคุงมันก็ได้เปื่อย โอ้ย
สิสะอันนี้แม่ รักกันมาก่อนเธอ
จะเป็น inner มาเต็ม
สั่งมึงอะเด้ มันค้างอ่ะ ตำป่าเนาะพี่น้องเขาเอิ่นมาตำป่าเบิ้ง
ไข่ตำป่า แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยใบคือโกหก ใส่หัวหอยที่เราเก็บไปเก็บมาอย่างเนาะ
ป้า
ท็อปปิ้งด้วยบักกะถิน
งามเลยเนาะ
ผักกะสีเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา ป้าบอกกระทินเธอนะ
น้ำลายแตก
ไปพี่น้อง
ท็อปปิ้งได้นี่พี่น้อง
หาโป
แม่พี่น้องกินส้มตำเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ส้มตำซีมือสาวตีบเด้อ
พี่เมย์แล้วก็เอาแต่สิออกพี่น้อง
เอากินกินกิน
พี่น้องมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องที่ส้มตำ แซ่บแซ่บ
มาได้กินแซ่บๆนะ <laughs> บ่มีคลิปลงพี่น้องกินส้มตำคือเก่า
ตำ
ซ้ำนี้แล้วเขาบ่ได้ออกนอกหมู่บ้านเนาะ มาละเติร์ดเด้อ
ตำป่าเนาะเพิ่นมาตำป่าซะ
โอ๊ยจำป้า
ปลูกขึ้นเทิงผู้เติร์ด แซ่บอยู่บ่ปะเจ้า ก็สิเผ็ดแน่แล้วผู้เฒ่า
ใส่ข้าวปุ้นชิ้นหน่อยเนาะ
มีตอนห้อยนำพี่น้อง เทิงมันสิบ่แดงมันก็เผ็ดอยู่ได้พี่น้อง
ลองเตี้ย
อายกองแน่เนาะ
มันไม่เถามึงเด้
ตีหูตีตาสะเกาะ เฮ้ย
บ่ฮัดบ่อันนี้ ไม่เถามึงเด้
ยังไม่กิน
เอาแล้วมากินเหรอ
บ่กินบอลน้ำใส
นั่นพี่น้อง
เซ็กซี่มาก
อ่างมือกล่อง
มือกล่องกับน้ำได้แต่
อันนี้เข้าทูอ่าง พี่น้องบ้าง
มือกล่องตึกสุก
พี่น้องมาให้มากแบบเจ้าอ่ะเอ้ย มา
มาก็เสียอยู่หน้าบ่นี่
เอียงเอียงก็อยู่น่ะ
มันก็เสียหน้ากูบ่
เออน่าเจ้า
เขาดงได้อีบ่นนังงามงาม
จักแล้ว
นำเด้อ
คือบ่กินน้ำใส
ไม่ถ่าย
ให้อันนี้
อ่ะ
สั่งอีตีบเลย
ผมถ่าย สบายดีพี่น้องไง
แซ่บอีดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องได้ลูก
บ๊ายบาย เอ้ย มากระทินดาดนะ
อยากจะถือกล่องอยู่เนาะ
แสบแม่เนาะเอาหลายๆเนี่ยตี้เอาแบบแสบๆบ้าบัวไงพุ่นเนาะโตแล้ว
เอาพี่เรื่อง
โซ่พี่น้อง
เวทยันหูฮาหูฮาอยู่
ตำรวมป่าเนาะรวมมิตร แซ่บกูมือ น้ำขึ้นเด้เต็มพังอีกบ่
แม่นทำบ่
ไม่เห็นเป็นอย่างไปไหนอยู่
มาดูเบิ่งนะ
บ่ได้ไปหอแล้วนะ
ตอนนี้เราเราสอนได้อะไรเป็นถวยมันไง
บ่เป็นกุ้งบ่ โอ้ยก็เห็นน้ำขึ้นไปสอนมาสิได้เนาะ
ระบา
เอานี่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 สอนเอาไว้
เรามาสอนเบิ่งระบาหอดถือก็แท้ๆจะหมดบ้าขาย
คุณแม่ สบายดีอีเดเธอพี่ซองพี่น้องเมียเขารู้สบายดีอดี แม่ข่อยงามบ่พี่น้อง
ตำเด้อ งามคือผู้สาว
บ่าวเห็น
โอ้เห็นเลยเจ้าในคลิปเจ้าตีเจ้าอาเพิ่นบ่
อืม
อืม
ลุงบงมาลำลังเนาะพี่น้อง
จะตำอีหยังกิน
ตำหมวกเรากินกับเขาแต่อีตนเธออีตีบริเฮ็ดเพศให้เรากิน
บ่มีแนวกินพี่น้องกินข้าวตำกับปุ่นนั่นแหละ
นี่อยู่บ่เฮ็ดสิคะ
ขี้ขาดด้วยเนาะ
ตำกระปุ่นเสือหุ่ง
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ชิจบไปเพียงนี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ไปน้ำ
ขอบคุณได้เด้อที่เขามาติดตาม
พี่น้องหลายๆเนาะ